Car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ Ford Ranger Raptor ใหม่ คาดขุมพลังรุนแรงกว่าเดิม ก่อนเข้าสู่เนื้อหา อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง car สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับ car expert dot com สื่อรถยนต์ในออสเตรเลียรายงานว่า Ford Ranger Raptor รุ่นต่อไปจะเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา จะมีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก Turbocharged ส่วนทางตลาดของออสเตรเลียนั้นจะเลือกเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งสิ่งที่ยืนยันก็คือภาพหลุดที่ออกมาว่า Ford จะใช้เครื่องยนต์เป็น EcoBoost Turbocharger วี หก ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ซึ่งเป็นรุ่นที่ สอง สำหรับ Ford Ranger Raptor ในสหรัฐอเมริกา ส่วน Ford Ranger Raptor รุ่นต่อไปในออสเตรเลีย จะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล Turbocharger สองจุดศูนย์ ลิตร และ Turbo วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งจะเพิ่มเติมด้วยโช้คอัพ Fox Racing รุ่นล่าสุดด้วยเทคโนโลยี Live Valve ยกระดับและราคาเพิ่มขึ้นทั้งด้านเทคโนโลยีใหม่ และดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน อย่างไรก็ตาม ทั้งเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังที่ยอดเยี่ยมล้วนจะได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าโฉมปัจจุบันอย่างน้อยก็หนึ่งเท่าตัว ทั้งสองขุมพลังจะมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เพื่อเร่งความเร็วและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น แต่สิ่งที่เราคาดหวังอยากให้ Ford ติดตั้งมาก็คือ ขุมพลังเบนซิน twin turbo สามจุดห้า ลิตร วี หก จาก Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ที่รีดกำลังได้มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าที่แรงบิด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งไม่แน่ว่าตอนเปิดตัวเราอาจจะได้เจอเซอร์ไพรส์กับเครื่องยนต์เบอร์นี้หรือบล็อกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง car สองห้าศูนย์ และกดแชร์ออกไปให้โลกได้รู้ว่า car สองห้าศูนย์ สารพันข่าวสารเรื่องรถ